สบายดีพี่น้องกราบสบายดีท่านผู้ชม ป้าพากระตุนพี่น้องเอ้ย <laughs> สาวนางกับเบาโมงเฮากัน
สบายดีพี่น้อง
เบาแม็กเฮาพี่น้องเอ้ย หญ้าก็สลบเลยพี่น้อง
ต้องลาใจ
อืม <laughs> เราสิป้าเรานอนนี่ป้า
หยุดไหม
รับแล้วพี่น้อง ยังเหลือก็แต่คุณทราย ป้าพี่น้องเอ้ย
ได้
ทางนี้ <laughs> ทางนี้แย่หูเลย
ฟัง
<laughs> ทางนี้แย่หูแย่หางเลย เฮ้ยป้าหนาจะคือขาวเทใส่ใส่ ฝนตกพี่น้องเอ้ยตกแห้งแห้ง
เออ
กำลังสิเมื่อผันเมื่อบ่ได้
รู้เลย
มานอนอยู่เฮือนบ่ซะ พากันมานอนอยู่เฮือน
สี่ทุ่มเนี่ย
โอเคฟัง
เก้าโมงครึ่งว่าสิมาเฮ็ดบุญกับพี่น้องเอ้ยฝนก็มาตกห้ามซ้ำ
แล้วก็ เราต้องมา
สงสัยมื้ออื่นนี่สิได้เปิดห้านอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่
ตาม
เขาไก่สิได้เมื่อผู้เดียวแล้วมื้ออื่นนี่นะเฮ้ย
ไปต่อ
เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ยน้ำก็พันอาบ อืมชิว เฮ้ยซิวมากระกระดอใช่ปะ หญ้าก็นอนสลบเป็ดคักแท้ๆพี่น้องเอ้ย มันได้โมงนอนและเก้าโมงครึ่งสิบโมงเลยพี่น้อง หิวนอนแล้ว มาฮอดบ้านนาโมงเลยพี่น้องเอ้ย
นอนต่ออยู่อยู่หาดซ้ำ
พากันหนาวพี่น้องสั่นจนสิตาย จนสิวขึ้นหน้ามัน
สบายดีเถื่อพี่น้อง พวกคุณหนาขาวทออยู่พี่วะ
อืม
มันเป็นหลอดไฟอยู่เนี่ยหลอดไฟมันแฉง
ความหล่อมันมาแรงสน
หนาวเลย
ไพชิโร่สำพอไก่นะพี่น้อง ได้ดราม่าได้แล้วไง
ขี่ ด่า หาว่าเขาด่ากูเลย
เอา ก็รอก็รอในในแบบของตัวเองเนาะ รอสำหรับเฮาเนาะ มื้ออื่นนี่พี่น้องย่านแต่ฝนตกพี่น้องเอ้ยสาธุเนาะ
ตอนนี้เวลาอะไรจะหูอยู่นี่
สิบเอ็ดโมง
เที่ยงเที่ยงคืนกว่า
ฟ้าแทงกลัวเลย
เออ
หากนมาหอดพี่น้องเอ้ยอัน
อาบน้ำกินข้าวข้างกันแล้วเนี่ย
ตากคนมาพี่น้องเอ้ย
ความลำบากพี่น้องเอ้ยปานนั้นยังมีคนเหล่าใส่เนาะ
นั่งอยู่ห้านสบายขายเครื่องเอาเงินอีกเนาะ
อืม
มื้อละล้านสองล้านพอได้กินเนาะ
อืม
ช่วงนี้ได้ขายดีอยู่เลย เฮ้ย
อืม
ขายมื้อนี้ได้เงินเท่าไหร่วะ บ่เจอละ
ว่าเขาเจ้าบ่ผิดกับข่อยเขาเจ้าบ่เถียงข่อยนี่สิได้หลายกว่านี้
อันนั้นผิดกันคู่มื้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้เจ้านะหาเรื่องผิดข่อยตลอด
บ่ตอนผิดก็ค่ำแล้วมันบ่มีคนแล้วผิดกะ เขาแฮ่งแนมอยู่เนาะ ขายมื้อนี้ก็จักได้เงินเท่าใด มันคิดไรกัน ขายมื้อนี้ก็ได้เงินได้เงินล้านปลายบ่ฮอดสองล้านซ้ำ ได้เงินล้านล้านหกล้านเจ็ดนี่แหละ
สิลงคลิปพี่น้องเอ้ยตัดต่อคลิปอยู่ สิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะความลำบากของอันซุมเฮาตามความตั้งใจของเฮา อ่าเฮ็ดความดีเนาะ แต่สิมีคนยังสิมีคนมาด่าเฮาอยู่บ่เนาะเฮาปานนี้แหละ เฮาเฮ็ดแบบ เฮาบ่ได้แสดงนะพี่น้องนี่อันนี้คือแบบ เอ่อ อิหยังเอิ้นว่าหยังเกาะ เอ่อเหตุการณ์จริงเนาะแล้วก็บ่แม่นตัวละครแล้วก็บ่ได้ อ่าสร้างภาพ เหตุการณ์จริงเลยเฮ็ด ฝนนี่เฮาบ่ได้แบบเฮาสิเฮ็ดได้แบบเอามาโทษตัวเองพี่น้อง
อืมเพิ่นรู้แล้วแหละอย่าเว้าหลาย <laughs> เดี๋ยวผู้ที่เพิ่นเว้าใส่นะเพิ่นเพิ่นก็เริ่มรำคาญแล้วโอ๊ย ขนาดกูบ่เว้าดอก <laughs> กูก็รำคาญแล้วเว้าแต่กูเพิ่นสิว่า
ดีแล้วผมคิดว่า
<coughs> ทางเมินพี่น้องเอ้ย ทางเมินจนได้ย่างเอา
ทางลื่นมันทางหมื่นสิ
จะได้ขอเว้าเมินเนาะ
มันลื่น
ลื่นน่ะภาษาไทยติเมินน่ะภาษาลาวติบ่แม่นบ่
โอ้โห
หนาวแฮงพี่น้องเอ้ยขนาดนอนในห้องยังนุ่งเสื้อ เที่ยงคืนเดี๋ยวได้พี่น้องเอ้ยสิบสองโมงอะ
เอ้า จั่งใดก็ บ่ใส่ใจเนาะคอมเมนต์บ่ดีแต่ก็ ขอบคุณเนาะอันท่านผู้ใหญ่ทุกท่านเนาะและที่ให้กำลังใจพวกเรา บ่ว่าสิเป็นท่านผู้ใหญ่ที่ สนับสนุนเราด้านอ่า อ่าสนับสนุนด้านด้านนั้น เอ่อเขาเอิ้นหยังวะ ร่วมทำบุญนำเนาะแล้วก็ สนับสนุนด้านเบิ่งคลิปเราเนาะ นั่นแหละคือ ทุกคนได้ช่วยเราหม้องนี้แหละ ถึงที่บ่ได้สิบ่ได้ ช่วยด้านอ่าเงินทองและ อิหยังก็ตามเนาะก็ท่านผู้ชมก็ได้ช่วยเราเบิ่งคลิปเรา มันหนาวพี่น้องเอ้ยคางมันเลยสั่นๆมันเว้ายาก
ท้องก็เริ่มใหญ่พี่น้องเอ้ย เนาะ ปานนั้นยังมาน้ำมันบ่ไกลเซ้ยเนาะ
<laughs> ท่านผู้ใหญ่อั่น ผู้หนึ่งเนาะเพิ่นเห็นเพิ่นสิว่าโอ้ยได้ยังกล้าขี่เพิ่นสิว่าแหละอย่าเฮ็ดเด้ออย่าเฮ็ดอีกเด้อจักเทื่อนะเพิ่นว่า
คันแฮ่งฝนตกอีกมันมาเมินอีกเนาะ
เออ มื้อนี้ฝนตกอีกเพิ่นสิมาเพิ่นสิมา เพิ่นสิทันโทรมา เว้าให้อีกแล้ว คือขี่มาเพิ่นว่าอีกแล้ว มันลำบากให้ลูก เออสุของสีฟ้าสุสีฟ้าจะเป็นเขาคักกว่า
จะยิงกะสีฟ้าอีกพี่น้องเอ้ย ท้องก็เริ่มใหญ่แล้วก็ยังมาเนี่ย ว่าหนาจะไม่คาเลย
หลอดไฟมันขามันขาขนาดบริติดไฟดานนี่ก็ติดไฟดานนี่ อันนั้น คันอันคันฝนตกแห้งหัวเนี่ยของนอน
บอกเฮาบ่ได้หัวเลยนี่ฮะห้องห้องสาวนางจักน้ำไหลยังได้ยินมีแม่บ่
ของเขาถึงครัวฝนตกแห้ง
อืม พี่น้องเอ้ย ท้องก็เริ่มใหญ่ก็ยังมาน้ำหมู่พี่น้อง ยังอีก ยังอีกทิศหนึ่งก็ฮอดสี่เดือนแล้วพี่น้อง อืมอีหยังคาคอวะ
ความรักคาคอ
แม่ก็บ่อยากให้มาซ้ำพี่น้องมื้อนี้นะ <coughs> เพิ่นเป็นห่วงพี่น้องเอ้ย
มาหอดแล้วแม่เท้า
แต่ก็อีต้นบ่ไกลเพิ่นเพิ่นมาผู้เดียวพี่น้อง
แต่กันรอบ
เป็นห่วงเพิ่นนั่นแหละ แต่ก็อยากมาเฮ็ดบุญนำเนาะ ท่านผู้ใหญ่เพิ่นได้มอบหมายให้ก็ เฮาก็อยาก มาเฮ็ดบุญแล้วก็อยากมาพร้อมเพรียงกันพี่น้องเอ้ย ย่านย่านพี่น้องเอ้ยบ่เคยมาแบบ กลางค่ำกลางคืนนะนี่พี่น้องเอ้ย มาผัดมาตอนฝนตกอีกวันนี้ คิดฮอดน้องแบงพี่น้อง คิดฮอดน้องแบงกับแซมมี่แซมมี่กับ เหงาอยู่เด้อค่ะ โหว่าแม่สิเมื่อบ้าน เพิ่นก็อยากเมื่อนำเด้อค่ะหากฮู้ว่าเฮาบ่ให้เมื่อ แป้งก็อยากมานำพี่น้องเอ้ยแต่ว่า มันฝนตกเฮาก็เลยบ่ได้เอามาเนาะ มื้ออื่นก็สิได้ลุกแต่เช้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเกียมเครื่องเกียมของลงวัดพี่น้อง อ้าวมื้ออื่นนี่ข้อยสินุ่งหยังวะ
ใช้เดี่ยวใช้ซิน
สินุ่งสายเดี่ยวสายสิญจน์ลงวัดพี่น้องอ้าวมา
โอ้ยหน้าผากเจ้าคือกว้างแท้
หืม
เบิ่งของข่อยนี่ ปิดไว้บ่กว้างคันเปิดขึ้น
เปิดขึ้นเฮงรอพี่น้องป้าเสียงหัวเพิ่น
<laughs>
เมียตัดผมให้เป็นได้ไหมคักบ่
ผักพี่บ่า
<laughs> เพิ่นจะตกใจพี่น้องเอ้ยเพิ่นตกใจทรงผมเพิ่นเองพี่น้อง ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกเทื่อนึงเด้อที่ ได้อิหยังก็ได้มาร่วมบุญกับ เบาไก่และกาดาวเรืองครั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจหลายเนาะ มาฮอดบ้านกะได้เคยพ้นเช้าเลยเนาะ
เศร้าเลย ม่วนผ่านเศร้า แดดออกเหรอ
ก็ยังว่าแบบเพิ่นตั้งเฮ็ดใส่เฮาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นอยากรู้เนาะว่าเฮานี่สิทนทานส่ำใด
สิทนความลำบากได้บ่เนาะ
ลำบากส่ำใดก็ทนได้พี่น้องเอ้ยเนาะ คันคันว่าความลำบากนะส่ำใดก็ทนได้พี่น้อง สู้ไปนำกันเลยพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ เอาละพี่น้องคลิปนี้สิได้ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าอยู่ดีมีแรงมาสุขสุขคนจ้า นอนก่อนพี่น้องเอ้ยเด็กละ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า